เราเกิดมาเพื่อเป็น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะของการทำกิจกรรมเก็บตัวนะคะ Miss Universe ชลบุรีนะคะ ซึ่งสถานที่เก็บตัววันแรกของเรานะคะ ทุกคนที่มาทำกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือสวนไทยพัทยานั่นเองนะคะ ดูเขามีจอภาพนะคะ ทุกคนที่แบบว่าโปรโมท Miss Universe ชลบุรีเลยนี่อยู่บนจอภาพนี้นะคะ แล้วก็มีด้านนี้อีกจอนี้อีกเห็นไหมโปรโมทผู้เข้าประกวดกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่สวนไทยด้วย นักท่องเที่ยวเยอะมากที่นี่นะคะ กับสวนไทยพัทยาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมการเก็บตัวในนี้กันได้เลยว่าจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยววีเจนมสดรายงานเองนะคะกับ vlog นี้นะคะ Day 1 การเก็บตัวผู้เข้าประกวด Miss Universe พัทยา เอ้ยไม่ใช่ชลบุรี
นี่ก็คือสายสะพายของผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรี 2025 นะคะ ทุกคนทั้ง 9 คนนะคะ
แล้วเราจะไปให้อาหารช้างนะคะทุกคน น้องๆผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรีจะไปให้อาหารช้างนะคะ น่ารักมาก
ปอก
นี่นะคะทำอาหารช้าง
กล้วยแล้วก็ต้องปอกเปลือกด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเข้าไปช่วย ประมาณ6 ลูก 6 ลูกนี้
นี
ใช่ค่ะ
่ เก่งมากเลยน้องๆทำอาหารช้างอยู่ พี่ดีกอฟก็ช่วยสอนนะคะ ทุกคนน่ารักอะนะคะทุกคนน่ารักมากพี่แต่ก็ช่วยนะคะสอนสำหรับเช้านี้นะคะ สนุกไหมคะลูกสาวกับการ
ค่ะแม่
ทำอาหารช้างโอ้
ให้น้องช้าง
นี่ก็เป็นอาหารช้างอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนที่น้องช้างชอบทานอาหารช้างกันกับกิจกรรมแรกของผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรี และนี่คือผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรี กับการกิจกรรมบ่ายนี้นะคะ ให้อาหารน้องช้างนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำอาหารให้กับช้างเรียบร้อยแล้วค่ะ และก็มีบัวลอยเสิร์ฟให้เราทานยามว่างกันด้วยนะคะโอ้น่ากินมาก และเราก็มากินบัวลอยกันนะคะทุกคน นี่ อร่อยมากทุกคนที่สวนไทยพัทยานะคะทุกคนมาลองชิมกันกลมกล่อมมันมีความแบบ
ติด
ไปให้อาหารช้างกันแล้วค่ะทุกคน ว้าวว้าวบ๊ายบายช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ นางงามทุกคนและเหล่าพีดีเขามาให้อาหารช้างกันที่สวนไทยพัทยา ช้างอยู่นู่นแกตัวใหญ่มาก ช้างแกเคยเห็นช้างกันไหมแก อันนี้ช้างหรือเปล่าอุ๊ยฉันว่าช้างนี้น่าสนใจกว่า นะ แกว่าไปปะ ดูค่ะ เอ็นดูความแบบ กลัวช้างนะคะ อาหารช้างแล้วแก ดูสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยและนี่ช้างที่แท้จริงอยู่ตรงนี้ค่ะ เธอช้างตัวจริงอยู่ไหน ช้างตัวจริงอยู่ไหนคะ ช้างตัวจริงอยู่คนไหนเอ่ย แกมันเลิศมากเลยอ่ะ ขึ้นรถม้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นรถม้ากันแล้วสวนไทยพัทยาเขามีรถม้าบริการด้วยนะคะทุกคน ใครมาเที่ยวก็มานั่งชมรถม้าได้ย้อนยุคไปด้วยกันนะคะ เงี้ยหนิงขึ้นละ เออ นี่การทำขนมครกนะคะ อาหารขนมของคนไทย นี่เลย
เราเกิดมาเพื่อเป็นปลาตะเพียนแม่บ้านแม่เรือนอยู่แล้วค่ะ
ทุกคนสวนไทยพัทยา จัดบุฟเฟ่ผลไม้ไว้ให้กับเราสาวงาม Miss Universe ชลบุรีแบบโจจึ้งมาก เธอเนี่ยใครอยากกินผลไม้ไทยนะคะ ให้มาเที่ยวที่นี่ได้เลยค่ะทุกคนจึ้งเกิน เฟ่ผลไม้เธอ โซจึ้งมากที่สวนไทยใครอยากกินผลไม้อะไรนะคะ ที่เป็นแบบขึ้นชื่อของประเทศไทยอ่ะ ให้มาที่นี่เลย ดู เต็มไปหมดเลยเธอเธอเลือกเอานี่ จึ้งๆมากเด้อหลังจากทานผลไม้เสร็จนะคะ เราก็มาซ้อม blocking นะคะ รอบ Welcome Ceremony สวนไทยพัทยานะคะทุกคน และหลังจากนั่งรอน้องซ้อมนะคะ เราก็ร้อนค่ะ เลยมานั่งฮิวใจกับชายหนุ่มสองคน และก็ถึงเวลาของรอบ Welcome Ceremony สวนไทยพัทยาแล้วนะคะทุกคน แต่จะให้ดูบรรยากาศของสวนไทยพัทยาคือ ยามเย็นดึกอะค่ะ แสงสวยมากค่ะทุกคนนะคะ เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะทุกคน นั่งฟังเสียงน้ำตกพญานาคนะคะทุกคน และนี่คือ Miss Universe Welcome Ceremony ชลบุรี สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงยามค่ำคืนนะคะ ของการเก็บตัวผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรี 2025 นะคะ ซึ่งนี่ก็คือ Welcome Ceremony นะคะ ที่สวนไทยพัทยานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมการโชว์และการเปิดตัวผู้เข้าประกวดกันได้เลยจ้า อันนี้คือพิธีกรของเรานะคะกับรอบ Welcome Ceremony นะคะ ที่สวนไทย
สวนไทยพัทยาค่ะ
นี่คือ 3PD นะคะ พี่บอย พี่ก๊อฟ แล้วก็มีแต่ นี่คือผู้บริหารสวนไทยทั้งสองท่านนะคะ เก่งมากอะบริหารกิจการที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดเนี้ย สายสะพายเบอร์แรกนะคะ
ตั้งครับจุดรับได้นะฮะได้นะครับ
เลข2 นะคะ
หมายเลขต่อไปครับ
หมายเลข3นะคะอันนี้คือหมายเลข 4ค่ะหมายเลข 5นะคะ
หมายเลขต่อไปครับหมายเลขต่อไปครับ MUCBI
หมายเลข6นะคะ หมายเลข7ค่ะและนี่คือผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรีทั้ง9ท่านนะคะ สวยมาก มีความเป็นแบบเอกลักษณ์ของความเป็นไทย หมายเลข1นะคะ
ขวัญกมลศรีประเสริฐ MUCBI 02 MUCBI 03 บีณภัส MUCBI 04 มีนาราเจริญสุข
อย่าเพิ่งอ้าย
และในระหว่างที่เรานั่งชมโชว์ของน้องๆผู้เข้าประกวด Miss Universe ชลบุรีนะคะ ก็มีอาหารรองรับพวกเรานะคะทุกคน โอ้โห น่า
มิสยูนิเวิร์สชลบุรีค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง9ท่านด้วยค่ะ
สวย
และนี่คือโชว์จากสวนไทยพัทยานะคะ ทุกคนอลังการเวอร์
留下了美好。
ขวัญใจสวนไทยได้แก่ใครเอ
ขวัญใจสวนไทย Miss Universe เลขอะไรครับ
่ย หมายเลขอะไรเอ่
หมายเลขไหนดีคะ
ย
MUDBI 06 ปัทมาจิตสวัสดิ์ครับ
ว้
เสียงปรบมือให้กับน้องหมายเลข6ด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้ว
าวมงลงไปแล้วหนึ่งรางวัล
ย
น้องก็ได้รับรางวัล
สำหรับการเก็บตัววันแรกนะคะสำหรับน้องหนิงนะคะ
ขวัญใจสวนไทยนะคะจากทางคณะกรรมการผู้บริหารของสวนไทย
และ
ใช่
น้องหนิงคว้ารางวัลแรกสำหรับการเก็บตัววันแรกของ Miss Universe ชลบุรีไปแล้วนะคะสำหรับรางวัลขวัญใจสวนไทย
3 ครั้งนี้ก็หาร 9 นะครับ เอาไม่หารเนาะ หรือว่าต้อง
ยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวยังมีเชื่อว่าเดี๋ยวกองประกวดเนี่ยจะมีพาไปทำกิจกรรมหลายๆวันแล้วก็
สวยจริงอะไรจริงแล้ว
จะได้
เยอะ
ก็
รางวัล
เห็นน้องไลฟ์สด
อีกเยอะ
ใช่ครับ
ให้รีวิว
นะคะไม่ต้องห่วงเลย
ก็จะมี
สวนไทยด้วยแบบ
สนุน
ยอดไลค์ถล่มทลายมาก
ใช่แล้ว
ให้รางวัลพิเศษ
ค่ะ
เหมาะสมมากเดี๋ยวเราจะไปลำเซิงกันนะคะทุกคน
นะครับขอบคุณด้วยนะครับ
ไป เฮ้ ไปแล้ว แล้ว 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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปแล้ว
ชอบความ แม่มาย่อย่อขึ้นขึ้นเฮ้ยขึ้นขึ้นโอ้โอ้ อะไรอ่ะ
ไปค่ะ เออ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 นั่นแหละเออเออเออ เลิศม่วนเกินค่ะทุกคนและนี่คือการจบกิจกรรม Day 1 แล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย